บรรยากาศเปิดเทอมวันแรกของวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ตำบลป่าตัน อำเภอเมืองเชียงใหม่ มีนักศึกษาเข้าไปเรียนเกือบ ห้าพัน คน รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษาเปิดเผยนะคะว่า มีนักศึกษาที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวนมาก จึงได้แนะนำประชาสัมพันธ์โครงการนี้แก่นักศึกษา เพราะน่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้จ่าย เช่น ค่าอาหารกลางวัน โดยยังได้ประชาสัมพันธ์ให้ร้านค้าภายในวิทยาลัยเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะคะล่าสุดพบว่ามีนักศึกษาเกือบ สี่พัน คนที่ได้ลงทะเบียน แล้วก็รอผลภายใน สาม วัน ถ้าผ่านอันนี้ก็จะช่วยลดภาระผู้ปกครองได้นะคะ จากการสำรวจของทีมข่าว ThaiPBS พบว่าหลายร้านน่าจะตอบโจทย์กลุ่มเยาวชน ยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณผู้ชม ร้านขายชุดนักเรียนนักศึกษาที่ตอนนี้ก็บอกว่าเริ่มประชาสัมพันธ์ว่าพร้อมเข้าร่วมโครงการ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ ถ้ามาใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ เช่นเดียวกับร้านขายหนังสือและแบบเรียนบางแห่งก็เริ่มประชาสัมพันธ์ว่าเข้าร่วมโครงการนี้เหมือนกัน และก็พร้อมให้ไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ